สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ทุกหม่องทุกแจเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ลิลลี่ก็เอากับข้าวบ้านๆ แซ่บๆ มาสู่กินเนาะค่ะ นี่คือผักลวกเนาะค่ะ กับถั่วฝักยาว นี่คือแจ่วหัวโหลนนะคะพี่น้อง กับไข่ต้ม แจ่วหัวโหลนหรือว่าแจ่วมะกอก บ้านเฮาเอิ้นแจ่วหัวโหลนนะคะ อย่าไปเอิ้นในวัดนะคะ ครูบาสิเคียดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่คือกับข้าวเหนียวกล่องน้อยๆ กล่องใหญ่กะเบิดเนาะค่ะ ต้องเอากล่องน้อยๆ ค่ะ นี่คือเมนูเจริญอาหารเนาะค่ะพี่น้อง ไผได้กินเมนูจั่งซี้สิฮู้นะว่า แฮงกินแฮงแซ่บไปหน้าเนาะ ค่ะ เมนูแซ่บๆ เมนูอ้วนๆ เนาะค่ะ มื้อนี้กับข้าวจั่งซี้เปลืองข้าวแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง กินหลายอ้วนหลายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้ขอบคุณทุกการเบิ่งการชมนะคะ ทุกการติดตาม ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เนาะ ทุกกำลังใจ ทุกความคิดฮอดคิดถึง ทุกความฮักความแพงเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอสวัสดีลาก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวโอกาสหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย See you again.